ถ้ามันเล่นไม่ได้แบบคอมเมนต์นี่นะครับ วิธีการจะไปอ่านคอมเมนต์แบบถูกต้อง เลย กดออกเกมมาก่อน ปัดตัวเกมทิ้ง อันนี้คือแอปอัดคลิปนะผมไม่ปิด
น่าจะ4 เดือนแล้ว
แล้วก็เข้า YouTube ได้เลย
ลูกชายเนี่ยคุณก็รู้
แอปนี้นะ
นะคะ
เอ้ย ดึงไม่ออก
ทำไมถึงไม่รู้
เข้า YouTube ได้เลยนะ
หมอมันชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน แต่คุณปลายฟ้าไม่จะฟังพ่อของเด็กมาด้วย
แล้วก็ผมจะเข้า ช่อง สำรองไว้กัน ช่องสำรองผมอยู่นี่นะ ค้นหาแบบนี้เลย
เรื่องนี้
ค้นหา
แต่คุณเองไม่มีทางติดตามต่อ
คลิปนี้นะ
นะคะ
คลิปนี้นะที่ผมสอนไปเมื่อก่อนอะ คลิปนี้นะ คลิปนี้ที่ผมสอนไปเมื่อก่อน คนคอมเมนต์จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับ เขาจะพิมพ์มาว่าผมทำตามแล้วนะ แต่เล่นไม่ได้เลย เอาพี่ทำไมเล่นไม่ได้อะ ผมจะมาสอนแก้ปัญหาได้นะครับ ซึ่งให้ทุกคนออกจาก YouTube ปัด YouTube ทิ้ง แล้วก็เข้าตัวเกมนะครับ เปลมันเปลไทยแล้วนะ สามารถไปหาโหลดได้ที่ช่องรัชาโนทีเอ็กซ์ได้เลยนะครับ มันสามารถเปลไทยได้ เครื่องผมไม่แรงไงเลยมันแหลก อ่ะ ก็พี่เล่น ทุกคนอาจจะทำอย่างผิดก็ได้นะ
นครบาล2เนี่ยนะฮะบอกว่าคดีนี้ไม่ได้มีความซับซ้อน
กดไป
ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานก่อน เดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลอีกสัก
แต่ทุกคนอย่างมันจะเหมือนกันเลยนะ
2-3 อย่างน่าจะชี้ชัดได้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
เล่นในโลกปกติและเล่นในเซิร์ฟเวอร์
ส่วนประเด็นเรื่องการฆ่าตัวตายจากการสืบสวนนั้นมองว่าไม่น่าใช่
แล้วก็ ดู ping ด้วยนะกดเข้าโลกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยมันก็จะเข้าเซิร์ฟนะ
อุบัติเหตุก็เป็นไปได้
ถ้าไม่มีโหลด Resource Pack ก็กดโหลดไปนะครับ
แต่อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งฟันธง ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ตัดเรื่องนี้ใดทิ้ง
แบบนี้ผมก็จะ
บริเวณจุดที่เกิดเหตุที่ไปเจอศพนะฮะมิ้นคุณผู้ชมครับเป็นพื้นที่ปิด
ทำให้ดูเลยถ้ามันเป็นแบบเอาชีวิตรอดอะจะเป็นยังไง
คนนอกไม่สามารถเข้าไปได้
ผมจะมาบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับปลดล็อกสุดครับก็เหมือนกันนะ
ตอนนี้พยานใกล้ชิดเรียกมาสอบค่อนข้างให้การครอบคลุมแล้ว
แสดงให้กด
มีบางประเด็นที่ขอพิสูจน์และสงวนเอาไว้ก่อน
แนะนำให้กดเปิดด้วย ส่วน เดี๋ยวตรงนี้ก็ใส่เลขเลย
ยังไม่บอกว่าเป็นประเด็นไหนบ้างนะครับ ส่วนข้อมูลที่มีการนำเสนอ
คุณก็ใส่เลขได้เลย หรือว่าจะกดแม่แบบ
กับสื่อมวลชน และมีการเผยแพร่ข่าวไปก่อนหน้านี้เรื่อง
ผมจะมาสอนตั้งค่าด้วยครับ
โอเค
สัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ทั้ง
นะคะ
ที่ไปปรากฏ
สอนเล่นทั้งสอนตั้ง
โอ้บอสก็
อยู่ที่บางนา
ค่า
รู้จักรับผิดชอบ
แถวๆย่าน
มันร่วมในการเล่นด้วยอันนี้คือ
ในการกวาด น่ารักที่สุด
ผู้บังคับการตำรวจนครบาล2ครับ
Ocean Element
เออแม่ว่าทางที่ดีไป
ชี้แจงบอกว่าเรื่องนี้
อันนี้ก็คือทุ่ง
ล้างมือดีกว่าครับ
ไม่จริง
อันนี้คือทุ่งหญ้า อันนี้คือหมู่บ้าน
เป็นไปได้ว่าข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อน
เอาผมไปทิ้งแล้วไปล้างมือลูก
ทะเลทราย
ประเด็นเรื่องของโทรศัพท์อันนี้ขอสงวนเอาไว้ก่อนเช่นเดียวกันเพื่อสืบและสอบให้ชัดเจน
อันนี้ก็คือหมู่บ้านล้างดูตรงนี้นะ
โอเคเอาผมไปทิ้งแล้วไปล้างมือครับ
เบื้องต้นผู้ตาย ไม่พบโทรศัพท์มือถือที่ตัว
มันจะเป็นแบบนี้นะ
อ่า
นะครับ และประเด็นที่มีรายงานข่าวว่าพบถุงยางอนามัยและยาบางประเภทในกระเป๋า
อันนี้ก็คือหมู่บ้านปกตินะครับผมเรียกหมู่บ้านอะไรกัน
อ่าเรียบร้อย
ของผู้ตายอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
กดไม่ขึ้น
เป็นไปได้ท่านก็บอกว่าคือไม่อยากให้นำเสนอจะดีกว่า
โอ๊ย
เพื่อให้เกียรติและเคารพแก่ผู้ตายด้วย
หมู่บ้านนะ
ส่วนสาเหตุการตายนั้นนะครับ ตอนนี้เรื่องทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทำหนังสือส่งผลชันสูตรพลิกศพโดยละเอียดมาให้
หมู่บ้านก็คืออันนี้ กดไป โอ๊ยหมู่บ้านเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย
และสัปดาห์หน้าจะมีหยุดคันหลอใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันที่ 5 ธันวาเนี่ยอาจจะติดเรื่องวันหยุดราชการก็คาดว่าเป็นไปได้
Big Flat
น่าจะทราบผลเต็มที่ไม่เกินวันพุธหน้าครับ
World Big
ไม่เกินวันพุธที่
Flat
6 ธันวาคม
World แต่อันเนี้ยกดตรงนี้แล้วตรงนี้อย่าไปกดนะ
ผลการชันสูตรเบื้องต้นไม่พบแผลที่ร่างกายของผู้ตายตอนนี้สิ่งที่ต้องการเพิ่มเติมคือผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเอามาประกอบข้อมูลด้วย
มันจะตรงนี้นะ ซูแต่ตรงนี้อย่าเปิดนะ
ลองฟังเพิ่มเติมฮะ
มันเปิดก็คือการใช้คำสั่งและอย่ากดเปิดตรงนี้ตรงนี้
ตัวตายคิดว่าน่าจะเป็น
ตรงนี้ มันก็จะปรับให้อยู่แล้วเนาะ
ก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุได้
โอ้ยเขียนเบี้ยวมากเลย
อย่างที่ผมเรียนนะว่าเรายัง ไม่ประเด็นใดทิ้งนะครับยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
Resource Pack ลงได้ตามปกติเลยนะครับ ปึ๊บ สามารถลงได้
อันนี้เดี๋ยวขอไปดูก่อน
แต่ add-on อะห้ามลงแม้แต่อันเดียว แต่ตรงนี้ห้ามเปิดเด็ดขาด
เอาเป็นว่าที่มีการนำเสนอข่าวว่า
เห็นอะไรแปลกๆไหมครับ
โทรศัพท์ผู้ตายหลังเกิดเหตุแล้วไปที่บางนาเนี่ยไม่เป็นความจริงครับ
ตรงนี้ครับ
ส่วนที่มีรายงานข่าวว่าพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้ตายอยู่ในการหาในลักษณะแบบเปิดเปิดปิดปิดเจ้าหน้าที่นั้น
เห็นอะไรแปลกๆไหมครับ ก็ มันจะเตือนว่า การทดลองเป็น
เชื่อว่าน่าจะมีคนเนี่ยเก็บมือถือเอาไว้ฮะ
คุณลักษณะ ใหม่ที่อาจไม่สมบูรณ์ระวังเพราะอาจจะเกิดความเสียหายกับโลกที่สร้างได้
เพราะว่าที่เกิดเหตุเป็นสถานที่ปิดอย่างที่บอกคนนอกไม่สามารถจะเข้าไปได้อย่างแน่นอนนะครับ
แบบนี้เขาจะเตือนแบบนี้
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับพลตำรวจโทธิติแสงสว่าง
ถ้าเรากดเปิด นะครับ
มีข้อมูลบอกว่า
มันก็จะ
จากการสืบสวนเนี่ยน่าจะเป็นการตายที่ผิดธรรมชาติและมีเงื่อนงำคือถ้าฟังข้อมูลจากตรงนี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะเห็นแย้งกับผู้บังคับการตำรวจนครบาล2นะ
ถ้าเรากดเปิดมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คุณไม่สามารถทำความสำเร็จได้กดอ่านเพิ่มเติมสิ ให้มันปิด ให้เราบอกว่าให้เราปิด
โดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านบอกว่า
แบบนี้แล้วก็สร้างได้เลยมันก็จะไปสร้างบนหมู่บ้านนะครับ
น่าจะไม่ใช่การตายจากอุบัติเหตุ ตำรวจฝ่ายสืบสวนยังมีข้อสงสัยหลายประเด็นครับ
อันนี้คือข้อความโฆษณานะ
จากร่องรอยบางอย่างในที่
มีปลาเขตหลวง
ไอ้
เกิดเหตุ
3,000 กว่าชนิด
MacBook ตัวนั้นนะไปบอก
ส่วนคดีนั้นตอนนี้มีความคืบหน้า
มัน แล้วรอแป๊บนึงมันกำลังโหลดสเปคให้
แต่ว่า iPad แล้วกัน
แต่ไม่เปิดเผยรายละเอียด
อยู่
เพราะรู้สึกว่าน่า
นะครับ
ค
จะ
โทรศัพท์มือ
ลิปนี้
ใช้ทำงานได้
ถือของผู้ตาย
น่าจะ
ง่ายกว่า
ที่หายไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น
สั้นกว่าคลิปอื่นมันไม่น่าจะไม่ยาว แต่คลิปแรกของผมอ่ะ
ผู้สื่อข่าวโทรไปสอบถามเพิ่มเติมกับผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการ
น่าจะ 8 นาที ถ้าจำไม่ผิด
พี่ล้อ
ตำรวจนครบาลครับผู้การจ๋อครับ
อัดคลิปอยู่เปล่า
พลตำรวจตรีธีรเดชธรรม
อ่ะคลิปอยู่
แล้วหันไปทางนู้นทำไมแล้วเสียงมันเบา
สุธี ท่านก็บอกว่ามีการส่งทีมสืบสวนนครบาลมาสนับสนุนร่วมคลี่คลายไขปมนี้แล้ว
ไมค์มันอยู่นี่ หันหน้าไปพูดทางนู้นเพื่อนจะได้ยินเหรอ
อีกไม่นานวันจะมีความชัดเจนอย่างแน่นอน
อ่ะ
ส่วนช่วง วันนี้
อ่ะ
ญาติและคุณแม่ของผู้ตายก็เดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาล
อย่าไปฟังเสียงอันนั้นนะ พ่อผมพับผ้าอยู่ ฟังเสียงผมนี่แหละดีกว่า แต่ตรงนี้จางมากเลย ผมจะมาสอนตรงปุ่มตรงนี้นะเมื่อคลิปก่อนอ่ะผมไม่ได้สอนคลิปนี้ ตรงปุ่มนี้นะ ให้ถ้าทุกคนกดปุ่มตรงนี้แล้วก็เลื่อนตรงนี้ก็คือวิ่งนะครับ ถ้าเรากดหยุดถ้าเราหยุดอันนี้มันก็จะ จางนะครับ แบบนี้ จะทำแบบนี้นะ มันก็จะวิ่งนะครับคลิปนี้ ก็สั้นกว่าคลิปก่อน ก็เป็นเพราะว่า นี่ครับ มันเกิดตรงกัน แต่อันนั้นอ่ะมันน่าจะบั๊กนั่นแหละ อ่ะค้างไปแล้ว มันก็จะเจอหมู่บ้านนะครับ นี่ไงหมู่บ้าน แบบนี้ชัดเจนนะครับ ที่หมู่บ้าน ผมจะใส่ end screen ไว้พรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าผมจะตัดต่อในคอมไม่ได้ตัดต่อใน iPad นะครับ ซึ่งถ้าเรากดตรงนั้นลงแชทตรงนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะมันจะไม่มีปุ่มทับตรงนี้จะไม่เป็นทับ และตรงนี้จะเป็น setting และตรงนี้จะเป็นอย่างอื่นที่ผมลงไว้ ซึ่ง ไม่อยากให้เซนอ่ะ ซึ่งสามารถพิมพ์แชทไปหาเพื่อนได้ตามปกตินะครับ ในการกดตรงนี้ โอ้ยคีย์บอร์ดไม่ขึ้นอ่ะ ขึ้นละเอ้ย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  เกมเกือบเด้ง สามารถพิมพ์แชทไปหาเพื่อนได้ตามปกติเลย อ่ะ ข้อความก็สามารถย้อนกลับได้ แบบนี้นะ ถ้าไม่มีแค่หนึ่งข้อความ เราก็สามารถทำข้อความใหม่ได้
เป็นที่พึ่งให้กับทุกคน ไม่นึกเลยว่าลูกจะมาด่วนจากไปแบบนี้ สาเหตุการตายนั้น ก็ยังไม่จับได้ขอให้คุณตำรวจหาปริศนานี้ให้ได้ด้วยเถิด
ถ้าสมมติว่าสามข้อความแล้วกัน มันก็จะทำได้ค่ะ มันก็กดขึ้นแบบนี้มันจะไปโลกแบบกดหน้านี้แล้วกดลงมันก็จะไป อะไรเงี้ย แบบนี้ได้ นี่ก็คือวิธีการเล่นเกม Minecraft แบบถูกต้องนั่นเอง 9 นาทีครึ่งคลิปนี้ bye bye end screen ใส่พรุ่งนี้นะครับ